ชาวนามีแต่ลุ้นกับลุ้น บ่ว่าจะลุ้นฟ้าลุ้นฝน ลุ้นศัตรูพืช ลุ้นว่าเงินจะพอใส่ปุ๋ยบ่ สุดท้ายเกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวเต็มยุ้ง แต่ยังบ่ทันได้ดีใจ โรงสีบอกราคาข้าวร่วงตกต่ำต่อเนื่อง ราคาข้าวสารกิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท ส่วนราคาข้าวเปลือกเจ้าร่วงต่อเนื่องพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย กลับมาพ้อกันมื้อนี้วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้า นาปังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้ราคาเป็นจังไดราคาข้าวหอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปด ว่ามีราคาจังหวัดใดเป็นจังไดไปไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง ช่วงนี้กะหลายๆพื้นที่พี่น้องโซนจังหวัดสุรินทร์บ้านพ่อหน่อยกะบางพื้นที่กะแห้งแล้งทางบ้านพ่อหน่อยกะฝนบ่ตกมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องโอ้ยต้องมาลุ้นฟ้าลุ้นฝนอีกพี่น้องการเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะต้นทุนกะเพิ่มพี่น้องบางคนมีสระอยู่กะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันมาสูบน้ำใส่แปลงนาเขาพี่น้องอ่ะกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสุผู้สุคนอ่ะเข้าเรื่องกันพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมารายงานราคากลาง เริ่มต้นที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้า เกี่ยวสดข้าวนาปัง มื้อนี้ราคากะมีหลายๆจังหวัดพี่น้องปรับร่วงลงต่อเนื่องจากราคากลางวันพุธพี่น้องกลางสัปดาห์มื้อนี้ก็ยังร่วงต่อเนื่องอยู่บ่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีมื้อนี้กะปรับลดลงเหลืออยู่ตันละ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันชัยนาทมื้อนี้ก็ปรับลดลง ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้องลพบุรีกะยังร่วงต่อเนื่อง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ก็ปรับลดลง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันพี่น้องสุพรรณบุรีมื้อนี้ร่วงต่อเนื่อง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ส่วนพระนครศรีอยุธยามื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันพี่น้องกะปรับลดลงจากวันพุธพี่น้องกะลงต่อเนื่อง พิษณุโลกมื้อนี้กะปรับลดลง ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันพี่น้องอุตรดิตถ์มื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันกะปรับลดลงพี่น้อง กรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาคงโตอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้คงที่อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ถึง ห้าพันสามร้อย บาทต่อตันพี่น้องเริ่มหลุด ห้าพัน นะเด้อพี่น้องราคาข้าวเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด นครนายกมื้อนี้อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันกะคงที่พี่น้องนนทบุรีมื้อนี้คงที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันนครปฐมมื้อนี้ ห้าพันสองร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย บาทต่อตันปทุมธานีมื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันกะนิ่งคงที่เพชรบุรีมื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันราชบุรีมื้อนี้ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันกะคงที่ส่วนกำแพงเพชรมื้อนี้กะคงที่ที่ ห้าพันสามร้อย ถึง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ ห้าพันสี่ร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันกะนิ่งคงที่นครสวรรค์มื้อนี้ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตันกะคงที่ส่วนนครศรีธรรมราชมื้อนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง หกพันหนึ่งร้อย บาทต่อตันพี่น้องนี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด ข้อมูลจากสมาคมโรงสีข้าวแห่งประเทศไทยประจำวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องมาต่อกันยาวๆเลยพี่น้องมาต่อกันที่ราคาข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวแห้ง ข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปดมื้อนี้หลายๆจังหวัดพี่น้องราคาคงที่บ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์มื้อนี้ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนครราชสีมา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันร้อยเอ็ดมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตันกะคงที่ขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันยโสธร หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันอุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตันอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันศรีสะเกษมื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันส่วนสุรินทร์มื้อนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตันนี่เป็นข้าว หอมมะลิข้าวนาปีปี หกเจ็ดทับหกแปดข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคากลางมื้อนี้ราคาคงที่พี่น้องส่วนข้าวเปลือกเหนียวกขหกมื้อนี้ราคาคงตัวที่ ขอนแก่นมื้อนี้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อตันอุดรธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเปลือกกขหกพี่น้องอ่ะกะเอาราคากลางเขามารายงานฝากพี่ฝากน้องอ่ะตัวไหนก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติพี่น้องรุ่นฟ้ารุ่นฝนบางพื้นที่กะฝนตกแห้งพี่น้องน้ำท่วมฉับพลันโซนทางภาคเหนือกะเฮ็ดให้แปลงนาข้าวเสียหายหลายแปลงที่เดียวพี่น้องอ่ะช่วงนี้กะ ไปในทิศทางที่ดีพี่น้องภาวะ การปะทะกันชายแดนไทยกัมพูชากะ เจรจาสงบกันเป็นที่เรียบร้อยกะ ขอให้พี่น้อง ที่อพยพมาแล้วก็กลับคืนสู่ภูมิลำเนาโดยปลอดภัยพี่น้องกะไปซ่อมบำรุงบ้านที่ได้รับผลกระทบเนาะแล้วก็แปลงนาข้าวอ่ะจะได้มีรายได้ ดำรงชีวิตต่อไปพี่น้องเฮาอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนสำหรับท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ